ที่
ใช่ผมพยายามไม่มองไปทางฝั่งคุณเลยนะฮะตอนเล่นนะฮะ
ของแขน
ก็ขออนุญาตเล่าเรื่องเพลงนี้นิดนึงนะครับ จริงๆผมก็แต่งเพลงนี้น่าเป็นเพลงที่สามเพราะว่า มันจะมีเพลงคำตอบของทุกอย่างแล้วก็ไม่แน่ใจที่เป็นผมแต่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพี่กุ๊กแล้วก็พี่แนทช่วยกันแต่ง พี่แนทจะเป็นคนพี่แนทนี่เหมือนไม่ได้ทำอะไรนะฮะ
ก็ไม่ได้ทำอะไร
แต่ ไม่ไม่ไม่พูดพูดเล่นพูดเล่น จริงๆอ่ะพี่แนทเป็นคนมองภาพรวมทั้งหมดของ ทั้งหมด เออคือพูดง่ายๆว่าเขาเป็น marketing นั่นเอง นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ การที่มองทิศทางของของวงเนี่ยก็จะเป็นพี่แนทแล้วก็เขาจะไปหา partner มาได้น้องแทนมาได้คนนู้นคนนี้ได้พี่แอมมาพี่แอมก็สนิทกับคนนี้ด้วยอะไรอย่างงี้
เรียกว่าเขาเป็น Project Manager
อ่าใช่ใช่ ส่วนเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ผมขึ้นโครงมากับในน่าจะเป็นห้องอัดของพี่พรโกศิยพงศ์ แล้วพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ย อยากให้คอนเซปต์เพลงนี้จังเลย แล้วก็ให้ช่วงท่อนแรกมาว่าฉันโชคดีแค่ไหนที่ได้รู้จักเธอ แล้วก็มีแบบเป็นเป็นเป็น meaning ของของของท่อน verse ทั้งหมดนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเพลงเนี้ยพี่ว่าน่าชื่อเพลงโนบิตะ เพราะว่ามันเหมือนคุณทั้งสามคนเอง คือเมื่อก่อนผมใส่แว่นด้วยนะฮะ แล้วก็พอแต่งไปแต่งมาเนี่ยตอนนั้นผมก็ เริ่ม รู้จักกับพระเจ้าแล้วแล้วก็รู้สึกว่าพระองค์ทำงานในชีวิตผมเยอะมากเลย แล้วก็เพลงนี้ผมก็เลยแต่ง เพื่อให้พระองค์นั่นเองนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่เมื่อกี้เหมือนกับว่าทุกๆคนได้ร้อง ให้เสียงนี้มันขึ้นไปข้างบน ขอบคุณมากเลย ผมก็ดีใจมากเลยที่ ผม
ไม่ได้เล่นเพลงเมื่อกี้
อ๋อเราไม่ใช่
ไม่ใช่กำลังจะซึ้ง ผมดีใจมากเลยที่ ผมได้ทำงานร่วมกับพี่ชายที่น่ารักมากๆทั้งสองคน
จริงๆใหม่เขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วละครับอย่างเพลงเมื่อสักครู่ก็แต่งมาเกือบทั้งหมดแล้วครับเราก็แค่แบบเหมือนจัดระเบียบให้มันนิดหน่อยแค่นั้นเอง
ว้ายเธอ หลังเวทีไม่พูดอย่างเงี้ย
อ่าจะเอาจริงๆปะล่ะ หยอกเล่นนะครับผมก็
อ่ะ
จริงๆจากตอนนั้นนะครับจากในห้องนอนวันนั้นนะครับมันมีแค่แนทกับกุ๊กนะครับทำงานกันมาเรื่อยๆนะครับจนวันนี้มันไม่ใช่แค่เราสองคนแล้ว มันตั้งแต่พอพี่ใหม่เข้ามาปุ๊บ
กุ๊กนัตตี้ดีม
นั่นมันก้อยนะที่ดี ถุย
ไม่ไหวนะเนี่ย
อย่าเอามาเล่นได้ไหม
ครับก็กลายเป็นเราสามคนแล้ว
สี่รอบละอ่า
อืมครับผม
ทีนี้พอผมไม่ค่อยได้เล่นเปียโนนะครับ ความขี้เกียจมันก็เข้ามาแทรกแทรกแทนที่ความขยันนะ ก็เลยจะ
คุณมีความขยันตอนไหนด้วยเหรอ
ดีครับเอาไปเลยครับเดี๋ยวมันจะคล้องแขนผมอีกครับ
<laughs> เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งครับที่ผมแต่งให้พระเจ้าอีกเหมือนกันนะครับ โจทย์เพลงเนี่ยผมได้มาจากน้องแก้ว บี เอ็น เค คือต้องไปแต่งเพลงให้เขาในอัลบั้ม อี พี ของเขา แต่พอแต่งแล้วก็ ดันชอบเอง ก็เลยแก้วผมขอยึดเอามาใช้เองนะ น่าเกลียดมาก <laughs> เดี๋ยวกูแต่งส่งให้ใหม่ ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเดี๋ยวอยากให้ทุกคนลองฟังเลยนะครับ แล้วก็เพลงนี้มันไม่น่าจะเหมาะกับผู้หญิง
อืมผมว่าผมว่าได้หมดผมว่าได้หมดแค่เอ่ออืมสิ่งที่ใหม่สื่ออาจจะแบบรู้สึกมากกว่าใหม่ชอบมากกว่าอะไรเงี้ยใหม่ก็เลยขอยึดเองมากกว่าไม่เกี่ยวกับผู้ชายอะไรครับ
จริงเหรอ เป็นนิสัย
ใช่ใช่ใช่ นะครับเพลงนี้ก็อยู่ในอัลบั้มใหม่ด้วยนะครับผม
<laughs> เพลงนี้ ใช่แล้วก็เป็นเพลงที่ โอ้ ลืมเล่าไปว่าตอนแต่งเพลงนี้เนี่ย ผมลง Story ไอ จี แล้วก็ขอไอเดียจากเพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่าใครในห้องนี้จำจำโมเมนต์นั้นได้ไหมที่ผมขอไอเดียว่าขอแต่งขอขออะไรอะนิยามความว่าคำว่าความรักของทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าใครมีส่วนช่วยนู้นเหรอ จริงเหรอ นี่ป่ะนู้นป่ะ ไม่ใช่ ยกมือบอกมาบอกไม่ใช่
เอาเหรอไม่ต้องบอกก็ได้ครับขอบคุณครับ
ไม่ผมจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนที่ให้ไอเดียในวันนั้นนะเพราะว่าผมไม่ได้เอามาใช้เลย
แต่ว่าทุกอย่างมันเป็นประกาย
มันไม่ควรจะใช้คำว่าเพราะว่านะ มันไม่ใช่ไม่ควรจะใช้คำเพราะต้องใช้คำว่าแต่ว่า
ไม่คุณ ใน
ผมติดคุณว่า
ในในงานครีเอทีฟครับในงานคิดสร้างสรรค์นะครับคือบางอย่างอาจจะไม่ได้ถูกนำมาใช้โดยตรงแต่ว่ามันจุดประกายทำให้คุณเกิดเพลงนี้ขึ้นมาอืม
อ่า ถูกต้องครับ ผมก็เลยเข้าไปในห้องชั้นในของผมครับแล้วผมก็แต่งเพลงนี้มาเพื่อทุกคนครับเหตุผล
ของการมีชีวิตอยู่
คือ
การได้พบกับเธอ
ขอบคุณทุกคนในห้องนี้นะครับที่เป็นเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ของพวกเราครับก็เจอแต่ความผิดหวังมาจนรู้ดีว่าชีวิตนั้นยากเย็นไม่เป็นไปตามที่คิดสักอย่างอยากให้มันดีมากแต่จบแบบเลวร้ายกลายเป็นกลัวในความรักแค่จะเริ่มต้นอีกครั้งก็ทำไม่ได้แล้วเธอก็เข้ามาคนเดียวที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าการได้มีชีวิตอยู่เพื่อพบกับเธอและได้รักเธอมันดีมากแค่ไหนถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้นคงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มีมีไว้เพื่อเธอไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เธอพิเศษกว่าใครคนไหนทั่วๆไปแต่ที่รู้ คือรักเธอเต็มหัวใจ ที่เธอได้เข้ามา คนเดียวที่ทำให้ฉันได้รู้ว่า การได้มีชีวิตอยู่เพื่อมาพบกับเธอ และได้รักเธอมันดีมากแค่ไหน ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ ในวันที่ไม่เหลือความหวังอะไรภายใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ จนเกินไป คือเธอที่เดินเข้ามา คือรอยยิ้มที่สดใส หัวใจ เธอจะรู้บ้างไหมว่าเธอมีค่าแค่ไหนกับชีวิตของฉันที่เหลือต่อจากนี้จะไม่ให้ใครแทนเธอได้ ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ มีให้แค่เธอ และจะมีให้แค่ เธอ